สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะกับหัวข้อที่ว่า แชทก็หายไลน์ไม่อ่านเขายังต้องการเราอยู่ไหมนะคะเขาคนนั้นนะคะที่เพื่อนๆถามถึงนะคะ ไม่มีการแชทมาคุยนะคะ เพื่อนๆไลน์ไปเขาก็ไม่อ่านไม่ตอบนะคะ เขาคนนั้นนะคะเขายังต้องการเพื่อนๆอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่าเขานั้น เป็นอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะเขาไปสนใจเรื่องราวอะไรนะคะทำไมเขาถึงไม่สนใจ อ่านแชทอ่านไลน์ของเพื่อนๆที่ส่งให้เขานะคะ ค่ะก็เช่นเคยค่ะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เป็นผลการทำนายโดยรวมอ่านมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ มิวได้ทิ้ง ID ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายนะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่าการที่เขาไม่ แชทกลับมาหรือเขาไม่อ่านไลน์เพื่อนๆเนี่ยค่ะเขายังต้องการเพื่อนๆอยู่หรือเปล่านะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมาค่ะมาทำการเลือกกองไพ่กันได้เลยนะคะ deck ที่1จะเป็นน้องหมีสีชมพู deck ที่2จะเป็นน้องหมีสีเหลืองและ deck ที่3จะเป็นน้องหมีสีฟ้าค่ะชอบน้องหมีสีอะไรนะคะหรือว่าจะเลือกตามลายไพ่กับ เลือกกันได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1นะคะน้องหมีสีชมพูนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่า แชทก็หายนะคะไลน์ไม่อ่านเขายังต้องการคุณอยู่ไหม นะคะเขาคนนั้นที่คุณถามถึงนะคะเขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่านะคะ การที่เขาไม่ติดต่อกับคุณนะคะไม่อ่านไลน์ไม่แชทมาหานะ เขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดู พลังงานของเขานะปัจจุบันนี้ก่อนนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ The High Priestess ค่ะ แปดไม้เท้านะคะ Temperance ค่ะ Tower ค่ะ ค่ะพลังงานของเขาณปัจจุบันนี้นะคะรู้สึกว่าเขาคนนั้นจะ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ The High Priestess นะคะ ค่ะและก็ การงานของเขานั้นนะคะกำลังมีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะการงานของเขากำลัง เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ Temperance นี่ก็คือว่า ชีวิตของเขานะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะน่าจะเป็นเรื่องงานนี่แหละค่ะทำให้เขานั้นต้องยุ่งมากๆเลยนะคะ The Tower นี่นะคะเขาอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ในชีวิตของเขาด้วยนะคะ อันนี้มิวก็ ไม่แน่ชัดนะคะว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าจะเป็น เรื่องอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นกับเขานะคะหรือจะเป็นปัญหาต่างๆนี่แหละค่ะ เขากำลังประสบกับปัญหาอยู่นะคะณเวลานี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะและเขาคนนั้นนะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ เขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่านะคะ หนึ่งดาวค่ะว้าว สามเหรียญนะคะ The Sun ค่ะว้าว ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ The Emperor ค่ะว้าว ตอนนี้นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือว่าคุณนั้นนะคะหนึ่งดาบนี่ก็คือว่าคุณคือเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ สามเหรียญนี่เขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ The Sun นะคะเขาต้องการคุณนะคะเพราะคุณเป็น The Sun นะคะ คุณนั่นคือความรักความอบอุ่นนะคะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขานะคะ ค่ะแต่ด้วย ความที่แบบว่าคุณเองอาจจะชอบบงการเขานะคะก็คือว่า เมื่อโทรกันคุยกันแล้วคุณมักจะให้เขาทำอย่างโน้นอย่างนี้นะคะมันทำให้เขานั้นรู้สึกแบบว่า ในชีวิตของเขานั้นมีเรื่องเยอะแล้วนะคะเขาก็เลยไม่อยากให้คนนั้น มาบงการอะไรเขาเพิ่มเติมนะคะแต่ถามว่าเขายังต้องการคุณไหมเขาต้องการคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ เมื่อเขายังต้องการคุณอยู่นะคะเขาจะ take action อย่างไรคะ เด็กถือดาบค่ะ 9เหรียญนะคะ 4ดาบค่ะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ เขาคนนั้นจะ take action อย่างไรนะคะก็คือว่าการที่เขาจะ take action ของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ มีความตามหน้าไพ่นะคะ ก็คือว่า เขาจะส่องคุณค่ะ ส่องชีวิตของคุณเรื่อยๆนะคะ ก็คือว่าไม่ได้แชทมาหานะคะ อาจจะไม่ได้อ่านไลน์แต่ว่า เขาจะส่องชีวิตคุณนะคะเก้าเหรียญก็คือว่าเขาก็เหมือนว่า จะทำตัวเป็นโสดอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ ก็คือว่า คบกับคุณนี่แหละค่ะ แต่ว่า คือเขาจะทำตัวเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่นะคะเขาจะใส่ใจในเรื่องของตัวเองไปก่อน นะ นี่นะคะสี่ดาบนะคะเขาก็คือว่ายังไม่ทำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ คุณก็คือ ราชินีของเขานะคะ เป็นราชินีถือไม้เท้าเป็นคนที่มี passion ต่อเขามากๆนะคะ เพียงแต่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่มีเวลาค่ะ ค่ะ เพราะว่าเรื่องราวในชีวิตของเขานะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ดีเลยนะคะกับ มีอะไรแย่ๆหลายอย่างนะคะ แต่ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ คือตอนนี้เขาจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนมากๆเลยนะคะ เรื่องงานของเขานี่กำลังเติบโตขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สิ่งดีๆในชีวิตของเขานั้นนะคะ ก็ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ อาจจะมีงานมากขึ้นได้เงินมากขึ้นนะคะ แต่ตัวเขาเองนั้นเขาก็มีปัญหาด้วยค่ะ เมื่อคนเรานะคะ มีงานเยอะขึ้นนะคะ ปัญหาก็จะตามมาเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเขากำลังประสบกับปัญหาอยู่ทำให้เขานั้น ไม่ได้อ่านไลน์คุณนะคะ ไม่ได้แชทหาคุณนะคะ ค่ะ แต่คุณเองนั่นนะคะ คุณก็คือเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ คุณเป็นคนที่เขายังต้องการให้อยู่ในชีวิตของเขาอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณนั้นอาจจะบงการในชีวิตของเขามากเกินไปนะคะทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบว่า เขาเองนั้นมีปัญหาเยอะแล้วนะคะ เขาคือมันกดดันในความรู้สึกของเขาอยู่แล้ว เขาจึงไม่อยากรับแรงกดดันจากคุณอีกอะค่ะ ค่ะ และในแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ เขายังไม่ take action นะคะ เขาขอเวลาไปจัดการเรื่องของตัวของเขาเองก่อนนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องใน ชีวิตของเขาหรือว่าในเรื่องการงานก็ได้นะคะ ให้มันเรียบร้อยเสียก่อนนะคะ ค่ะ เขาทำได้แค่ส่องคุณเฉยๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ โทรคุยหรือว่าไม่แชทคุยนะคะ ไม่ได้อ่านไลน์ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะถึงยังไงนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเขาอยู่นะคะ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ยังไงเขาไม่ได้เปลี่ยนไปจากคุณหรอกค่ะ เขายังต้องการคุณอยู่ เพราะว่า คุณนั่นคือคนสำคัญในชีวิตของเขานะคะ คุณคือเป้าหมายในชีวิตของเขา เพียงแต่ตอนนี้นะคะ เขามีเรื่องยุ่งยากในชีวิตของเขามากๆเลยนะคะทำให้เขานั้น อาจจะหยุดการติดต่อนะคะ ไม่อ่านไลน์ไม่แชทหาคุณนะคะ เพราะว่าเขาต้องเคลียร์ปัญหาตรงนั้นก่อนนะคะ คุณก็อย่าไปโกรธเขานะคะ เพราะบางครั้งนะคะ การที่ว่าถูกกดดันจากที่ทำงานมากๆนะคะ เขาก็เลยไม่อยาก รับรู้เรื่องภายนอกค่ะอยากจะเคลียร์งานตรงนั้นให้มันเรียบร้อยซะก่อนนะคะ ค่ะแต่ถึงอย่างไรนะคะคุณก็คือคนสำคัญในชีวิตของเขานะคะเขายังต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาค่ะ ผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับมิวทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือกเลขที่2นะคะน้องหมีสีเหลืองนะคะหรือว่าจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะแชทก็หายไลน์ไม่อ่านนะคะ เขายังต้องการคุณอยู่ไหมนะคะเขาคนนั้นนะคะที่เหมือน หยุดการติดต่อจากคุณไปอะค่ะเขายังต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูพลังงานของเขาก่อนนะคะว่า ตอนนี้นะคะเขาเป็นอย่างไรนะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ พลังงานของเขาค่ะ จันเม้นค่ะ10 ดาบนะคะโอ้7 ดาบค่ะ The Moon ค่ะว้าว พลังงานของเขานะปัจจุบันนี้นะคะเขา เหมือนได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างมานะคะ ในที่นี้นะคะมิวก็ไม่แน่ชัดนะคะว่าข่าวสารนั้นมันคืออะไรนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะมันทำให้เขานั้นเจ็บปวดมากเลยค่ะทำให้เขาแบบทุกข์ทรมานแสนสาหัสเลยนะคะ7 ดาบนี่ก็คือว่าทำให้เขานั้นนะคะต้องกลายเป็นคนที่ลับๆล่อๆนะคะเหมือนเป็นคนมีความลับนะคะ The Moon นะคะก็คือว่า กลายเป็นคนที่แบบว่าเป็นทุกข์ไปแล้วนะคะเป็นคนที่มีความทุกข์ความเครียดนะคะเขาไม่เปิดเผยความรู้สึกของเขาให้กับคนอื่นรับรู้นะคะ เขาไม่ใช่แค่คุณแน่นอนนะคะเขาน่าจะ หยุดการติดต่อกับคนรอบข้างด้วยค่ะทำตัวแบบ ลึกลับนะคะเหมือนคนมีปัญหามีอะไรที่แบบว่าหลบซ่อนอยู่นะคะเก็บซ่อนไว้ ภายในตัวของเขาเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะว่าแล้ว เขาคนนั้นนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะเขายังต้องการคุณอยู่ไหม ราชาถือดาบนะคะ เขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่านะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะ แฮงแมนค่ะ สามไม้เท้านะ10ถ้วยค่ะว้าว ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาคนนั้นนะคะเขาก็ยัง จริงจังและ ชัดเจนกับคุณอยู่นะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะตอนนี้นะคะเขาก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ สามไม้เท้านี่ก็คือว่าเขาก็รอคอยนะคะการที่จะได้กลับมาหาคุณนี่แหละค่ะเพราะคุณนั้นก็คือความสุขของเขานะคะเป็นครอบครัวของเขานะคะคุณกับเขานั้นน่าจะได้อยู่กินด้วยกันแล้วนะคะ ได้ อาจจะบางคู่กรณีอาจจะแต่งงานกันไปแล้วนะคะได้มีลูกด้วยกันนะคะหรือว่าถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็คือว่าอยู่กินด้วยกันแล้วเป็นเหมือนเป็นครอบครัวค่ะเขานั้นก็ยังต้องการคุณอยู่นะคะคุณนั่นคือความสุขของเขานะคะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะว่า และแนวโน้มนะคะเขาคนนั้นจะ take action อย่างไรคะ เขาคนนั้นนะคะ take action อย่างไรนะคะแนวโน้มนะคะ หนึ่งเด็กถือเหรียญค่ะ The Emperor นะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ9เหรียญนะคะ1เหรียญค่ะว้าว เขาคนนั้นนะคะจะ take action อย่างไรนะคะเขาคนนั้นนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะเพราะว่าความ ที่คุณนั้นยังเป็นคนสำคัญอยู่นะคะเขาก็ยัง จะส่องคุณทางโลกโซเชียลนะคะ The Emperor นะคะแต่ตอนนี้นะคะเขายัง take action ไม่ได้นะคะเพราะว่า เขาอาจจะโดนควบคุมจาก คนที่มีอำนาจมากกว่าเขานะคะในที่นี้นะคะอาจจะเป็นพ่อแม่เขาหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะที่ทำให้เขานั้น ไม่สามารถที่จะกลับมาหาคุณได้นะคะเขาจึงต้องไปทำเรื่องของตัวของเขาเองก่อนนะคะและเขาจะกลับมานะคะ มอบของขวัญให้กับคุณนะคะอาจจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะหรือว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับ ความรู้สึกดีๆที่มามอบให้กับคุณนะคะหรือว่าอาจจะมีของฝาก ของขวัญให้กับคุณแน่นอนเลยนะคะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะตอนนี้นะคะ ตัวของเขาเองนะคะเหมือน ได้รับรู้อะไรบางอย่างนะคะทำให้เขานั้นรู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะ เขาจึงทำตัวเป็นคนลับๆล่อๆค่ะเป็นคนที่มีความลับนะคะแต่ว่าความลับนั้นนะคะก็คือความทุกข์ในใจของเขาที่เขาไม่อยากจะ เปิดเผยให้คนอื่นรับรู้นะคะถึงแม้แต่ตัวคุณเองนะคะเขาก็ไม่อยากบอกอะค่ะทำให้เขานั้นนะคะไม่อ่านแชทไม่ส่งแชทหาคุณไม่อ่านไลน์ของคุณนะคะ คือเขาไม่อยากจะนำความทุกข์ของเขานั้นมาให้กับคุณนะคะ ค่ะ และในความรู้สึกของเขานะคะเขาต้องการคุณไหมเขาก็ต้องการคุณนะคะเพราะว่าเขาเองนั้นเขายังจริงจังในความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขาอยู่ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแหละค่ะเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ เขาก็รอเวลานะคะว่า เมื่อไรนะคะเขาจะได้มาพบเจอกันกับคุณนะคะคุณนั่นคือความสุขของเขานะคะคือครอบครัวของเขาเขายังรักคุณและรักคุณมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะแต่คุณนั้นก็ได้อยู่กินด้วยกันแล้วนะคะ ก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ ค่ะและการ take action ของเขานะคะเขาก็จะส่องคุณไปก่อนนะคะ ค่ะก็คือว่าคิดถึงคุณก็ส่องคุณนี่แหละค่ะแต่เขายังทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าเขานั้น ถูก คนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขานะคะควบคุมอยู่ณเวลานี้นะคะอาจจะเป็นพ่อแม่ของเขาหรือเป็น หัวหน้าในสายงานของเขาก็ได้นะคะทำให้เขานั้น ต้อง อยู่ในกฎระเบียบนะคะค่ะเขาจึงต้องสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองก่อนนะคะ ทางงานที่เขาทำอยู่นะคะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะหัวหน้างานเขาก็จะต้องจับตาเพ่งเล็งเขาใช่ไหมคะเขาจึงต้องจัดการเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สะสางเรื่องตัวเองอะค่ะค่ะและเขาคนนั้นนะคะก็จะมามอบ ความรู้สึกดีๆนะคะของเขาที่มีต่อคุณนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะเขาอาจจะนำของขวัญของกวาดนะคะของฝาก มาเป็นรางวัลให้กับคุณก็ได้ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีนะคะ เขาคนนั้นนะคะตอนนี้กำลังมีปัญหา ในชีวิตของเขาอยู่นะคะที่เขาไม่สามารถจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะแต่ถึงอย่างไรนะคะเขาก็ยังต้องการคุณอยู่ค่ะเมื่อเขาเคลียร์ปัญหาตรงนั้นแล้วนะคะในชีวิตของเขาแล้วเขาจะกลับมาหาคุณนะคะพร้อมด้วยการนำความรักความรู้สึกดีๆมามอบให้กับคุณนะคะหรือว่าบางคู่กรณีอาจจะได้ของฝันของฝากนะคะเป็นรางวัลให้กับคุณก็ได้ค่ะค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและจะได้เป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่3นะคะน้องหมีสีฟ้านะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ กับหัวข้อการทำนายในวันนี้นะคะ แชทก็หายไลน์ไม่อ่านเขายังต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ เขาคนนั้นนะคะที่ขาดการติดต่อนะคะ กับคุณไปเนี่ยแหละค่ะเขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูก่อนว่าพลังงานของเขาณปัจจุบันนี้นะคะเขาทำอะไรอยู่นะคะ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สองไม้เท้านะคะ The World ค่ะว้าว พลังงานของเขานะคะ10 เหรียญนะคะ พลังงานของเขานะคะเขาเป็นอย่างไรคะ เดทค่ะ พลังงานของเขานะปัจจุบันนี้นะคะเขาคนนั้นที่คุณถามถึงนะคะน่าจะเป็น คนทางไกลนะคะที่พบกันทางโลกออนไลน์นะคะนี่นะคะสองไม้เท้านะคะ มีโลกโลกด้วยน่าจะคุยกันทางสื่อออนไลน์นี่แหละค่ะและจะมี The World ด้วยนะคะ The World นี่ก็เป็นโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้เขาก็มีความสุขดีนะคะ เขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเขานะคะครอบครัวในที่นี้นะคะก็น่าจะเป็น พ่อเขาแม่เขาหรือว่าเป็นพี่น้องของเขานะคะที่เป็นครอบครัวใหญ่ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ตัวของเขาเองนั้นนะคะ เขาก็เหมือนได้จบปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาไปแล้วนะคะ ค่ะถ้าเขา กำลังประสบปัญหาอยู่นะคะตอนนี้เขาก็ได้จบปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อไปนะคะ และเขาคนนั้นนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะเขาต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาต้องการคุณอยู่หรือเปล่า6 ดาบค่ะ The Sun ค่ะว้าว สามดาบค่ะ เขารู้สึกกับคนอย่างไรนะคะเขาต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ หกเหรียญนะคะ ถามว่าเขาต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ The Sun ออกมานะคะก็ยืนยันว่าเขายังต้องการคุณอยู่นะคะ นี่นะคะปัญหาของเขานะคะมันได้จบลงแล้วนะคะ ปัญหาของเขาน่าจะเป็นเรื่องรักสามเศร้านะคะเขาอาจจะไปเคลียร์ปัญหา กับ อีกคนหนึ่งนะคะที่ไม่ใช่คุณนะคะตอนนี้เขาก็จบปัญหาเคลียร์ปัญหาตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ และเขาเองนะคะเขาก็อยากจะให้คุณนั้นยกโทษให้กับเขานะคะที่เขาได้หายไปนี่แหละค่ะ ก็คือว่าก็อยากให้คุณนั้นให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่า คุณเองนั้นก็เป็นคนที่ใจดีกับเขาใช่ไหมคะเขาก็จึงคิดว่าคุณนั้นก็ต้องให้อภัยเขาแน่นอนนะคะการที่เขาได้เงียบหายไปอะค่ะ ค่ะและแนวโน้มนะคะเขาคนนั้นจะ take action อย่างไรคะ ค่ะการ take action ของเขานะคะเขาคนนั้นจะ take action อย่างไรคะ The Lover ค่ะว้าว เขาคนนั้นจะ take action อย่างไรนะคะ ราชินีถือเหรียญค่ะโอ้10ไม้เท้านะคะ แล้วยังไงอีกคะการ take action ของเขาคะ ราชาถือเหรียญนะคะรู้สึกว่าจะไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะ ค่ะการ take action ของเขานะคะก็คือว่าเขาจะ มาแสดงความรักต่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนำคุณไปเป็นคนรักของเขาให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็น งานยากนะคะการที่หนักหนาสาหัสแค่ไหนนะคะเขาก็จะนำคุณไปเป็นคนรักของเขาให้ได้นะคะนี่นะคะไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะ ราชินีถือเหรียญและราชาถือเหรียญนะคะคุณทั้งคู่นะคะเป็นเนื้อคู่กันนะคะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ ผลการทำนายนี่ออกมาดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณถามถึงนะคะน่าจะเป็นความรักทางโลกออนไลน์นะคะที่คุยกัน ทางโลกออนไลน์ค่ะเป็นรักทางไกลนะคะอาจจะ อยู่กันคนละที่ คนละอำเภอคนละจังหวัดนะคะหรือว่า เป็น คนต่างชาติไปเลยนะคะ หรือว่าจะอยู่กันคนละประเทศนะคะ อาจจะเป็นคนไทยไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็มีความสุขดีนะคะ อยู่กับครอบครัวของเขาครอบครัว นี่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เป็น ครอบครัวที่ เขายังไม่ได้ แต่งงานนะคะ น่าจะอยู่กับพ่อกับแม่ของเขานะคะ เขาก็มีความสุขดีนะคะ ปัญหาในชีวิตต่างๆของเขานั้นมันได้จบลงแล้วณปัจจุบันนี้นะคะ ปัญหาที่มิว คิดนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องมือที่สามนี่แหละค่ะ เขาได้ไปจบเรื่องมือที่สามของเขาแล้วนะคะ ปัญหาของเขานี่มันได้คลี่คลายไปหมดแล้วนะคะ เขาต้องการคุณไหมเขายังต้องการคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าการกระทำของเขานะคะ จะทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาก็อยาก ให้คุณนั้นให้อภัยเขานะคะ ยกโทษให้กับเขานะคะ และการ take action ของเขานะคะ เขาก็คือว่าจะมาแสดงความรักต่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนำคุณไปเป็นคนรักของเขานะคะ ถึงแม้ว่า จะยากเย็นนะคะลำบากขนาดไหนนะคะ เขาก็จะทำนะคะ เพราะว่าคุณกับเขานั้นนะคะ น่าจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะเพราะไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ การที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ คือว่าเขาไปจัดการ เรื่องราวต่างๆของเขานะคะ ในที่นี้นะคะ เขาอาจจะไป จบกับคน ที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ น่าจะเป็นมือที่สามนี่แหละค่ะ นอกจากคุณนะคะ เขาน่าจะ ไปคุยกับคนอื่นด้วยค่ะ และตอนนี้เขาได้จบปัญหาตรงนั้นไปแล้วนะคะทำให้เขานะคะมีความสุขมากๆเลยค่ะ และเขาคนนั้นนะคะก็อยู่กับพ่อแม่เขานะคะ อยู่กับครอบครัวของเขาพี่น้องของเขานะคะ ตอนนี้เขามีความสุขมากๆเลยนะคะ พลังงานของเขานะคะ เพราะทุกอย่างนะคะมันได้คลี่คลายลงไปหมดแล้วนะคะ แล้วเขาก็ยังต้องการคุณอยู่ นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจ เขาก็อยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ ค่ะ ผลการทำนายก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณกับเขานั้นนะคะไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะ มิวก็คิดว่าคุณกับเขานั้นน่าจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ค่ะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและ เป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย